ประกันสังคมแจ้งแล้วเงินเยียวยามาตรา33 มาตรา39 และมาตรา40 โอนเงินรอบที่ 2 เข้าเมื่อไหร่เช็คได้เลยที่นี่ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 11 กันยายน 2514 นะครับช่วงเช้าๆนะครับหลังจากที่ครม.นะครับมีมติอนุมัติให้ประกันสังคมเปลี่ยนแปลงรายละเอียดโครงการเยียวยานายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา33 ใน 9 กิจการที่รับผลกระทบนะครับจากมาตรการของรัฐที่ประกาศให้เพื่อแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหนึ่งในมติที่มีการอนุมัติใหม่นะครับคือผู้ประกันตนมาตรา33ที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดที่เป็นไปตามเงื่อนไขมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินเยียวยาเพิ่มรายละ 2,500 บาทนะครับผมทีนี้หลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเงินเยียวยารอบที่ 2 ของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33 ใครได้บ้างนะครับ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา33นะครับที่จะได้รับเงินเยียวยารอบที่ 2 คือกลุ่มผู้ที่อยู่ในพื้นที่ 13 จังหวัดนะครับก็จะมี 10 จังหวัดบวก 3 จังหวัดเงินเยียวยานะครับ 2,500 บาทเพิ่มอีก 1 เดือนได้แก่กรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลา เนื่องจากทั้ง 13 จังหวัดที่กล่าวไปนั้นนะครับ ถูกสั่งปิดกิจการหรือกิจกรรมหรือล็อกดาวน์ อันเนื่องมาจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมส่วนผู้ประกันตนมาตรา33 ในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับที่เพิ่มมาใหม่เป็นกลุ่มจังหวัดที่เพิ่งถูกสั่งปิดกิจการหรือกิจกรรมที่หลังในช่วงเดือนสิงหาคมจึงได้สิทธิ์เงินเยียวยาเพียง 1 เดือนหมายความว่าไม่ได้ในสิทธิ์รอบที่2นะครับในพื้นที่ 16 จังหวัดสีแดงเข้มทีนี้นะครับในส่วนของเงินเยียวยามาตรา33 จะได้รับเงินโอนเมื่อไหร่นะครับข้อมูลจากแจ้งข่าวประกันสังคมนะครับกำหนดการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนนะครับทยอยโอนตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนเช็ควันโอนที่แน่นอนนะครับแบ่ง เป็น 5 กลุ่มดังนี้ 1. ผู้ประกันตนมาตรา33 ใน 9 กลุ่มกิจการนะครับที่ครม.กำหนดให้เป็นพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนนะครับจะได้รับเงินเยียวยารอบที่ 2 อีกคนละ 2,500 บาทเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับช่วงวันที่ประมาณ 20 จนถึง 30 กันยายน 2564 นี้นะครับผม สำหรับนายจ้างมาตรา33 ในกลุ่ม 9 กิจการนะครับที่ครม.กำหนดให้เป็นพื้นที่ 13 จังหวัด นะครับที่ประกาศล็อกดาวน์ไป 2 เดือน คือจะได้รับเงินเยียวยานายจ้างนะครับตามจำนวนลูกจ้างหัวละ 3,000 บาท ไม่เกิน 200 คนหรือสูงสุดนะครับอยู่ที่ 600,000 บาท เงินเข้าบัญชีนะครับในห่วงวันที่ 20 จนถึง 30 กันยายน 2564 นี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 ในเขตพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนนะครับจะได้รับเงินเยียวยารอบที่ 2 อีกคนละ 5,000 บาทนะครับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับในวันที่ประมาณ 20 จนถึง 30 กันยายนนี้นะครับผมส่วนผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับในเขตพื้นที่ 13 จังหวัดที่ประกาศล็อกดาวน์ 2 เดือนนั้น ก็จะได้รับเงินเยียวยารอบที่ 2 อีกคนละ 5,000 บาทนะครับเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับวันที่ 20 จนถึง 30 กันยายน 2564 นี้นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 40 ในเขตพื้นที่ 19 จังหวัดนะครับที่สมัครขึ้นทะเบียนสมบูรณ์ระหว่างวันที่ 4 จนถึง 24 สิงหาคม 2564 จำนวนประมาณ 2.6 ล้านรายนั้น ขณะนี้ประกันสังคมนะครับประมวลผลเปิดตรวจสอบสิทธิเยียวยามาตรา 40 แล้วนะครับประมาณวันที่ 15 กันยายน จะได้รับงบประมาณจากกระทรวงการคลัง จากนั้นในช่วงวันที่ 20 จนถึง 30 กันยายน 2564 นี้ จะเริ่มโอนเงินนะครับแก่ผู้ประกันตนมาตรา 40 ที่ได้รับสิทธิ์โดยวันโอนที่แน่นอนจะกำหนดอีกครั้งนะครับแต่อยู่ในช่วงวันที่ประมาณ 20 จนถึง 30 กันยายนนี้ โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงินรอบเดียว 5,000 บาทนะครับส่วน 3 จังหวัดที่ได้ 2 เดือนก็ให้รอโอนอีกรอบในเดือนถัดไปนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นะครับที่จะได้รับเดือนที่ 2 นั้นนะครับทางประกันสังคมจะโอนเงินประมาณวันที่ 20 จนถึง 30 กันยายน 2564 นี้นะครับในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 40 นะครับที่สมัครทีหลังนะครับในวันที่ประมาณ 4 จนถึง 24 สิงหาคม 2564 นะครับขณะที่ใครที่ได้รับสิทธิ์ นะครับเช็คแล้วนะครับท่านได้รับสิทธิ์นะครับท่านก็จะโอนได้รับโอนเช่นกันนะครับประมาณวันที่ 20 จนถึง 30 กันยายนเช่นกันนะครับส่วนผู้ที่สมัครทีหลังนะครับโดยกลุ่มที่ ได้ 2 เดือนหรืออยู่ใน 3 จังหวัดนะครับก็ รอบที่ 2 นั้นก็ให้รอโอนนะครับในรอบเดือนถัดไปนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่มานะครับกรุงเทพธุรกิจนะครับสถานีข่าวกระทรวงการคลังนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ